นัสสะภาธนปราธิกาสัพพะโสติคาสันติตันเตสัมมังคลมุตตมังติ ยังเกติเวตังอิตวามุรังวาสังเกตุวายังรัตนังปณิตังอนุตตมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเตรัตนัง
อิตังเอเตนะสัจเจ
เตนะสุวัติโหตุ
ขยัง
วิราคังอมตังปณิตังยถา
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิอิติธัม
ปิธัม
เมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังโพธเต
สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าไปดูพระกัน
สมาธิมานันตริกยมาสมาธินาเตนะสมนเวจติธรรม เมรัตนังปณิตังเอเตนะ
พิธีปลุกเสกขุนแผนเก้ารอบหลวงปู่คีบครับ
โภคลา ทัสสะปัสสะทาจาตานิเอตานิโยคา
สร้างแค่ห้าสิบเก้าหลังครับพี่เอธนภัทรสวัสดีครับพี่ภาสกรสวัสดีครับ
สาวกะเอเตสุทินานิมหา
มีหลายรุ่นนะครับมีปิดตาแล้วก็มีเป็นเหรียญก็มีครับอันนี้เป็นขุนแผนของเราครับ
เอเตนะสัจเจนะสวัสติโหตุเยโสปโยตามนัสสาธามินนิกามิโนโคตมสัสสนามิเตปาติปาตาอมตังวิภังราชามุทาเนพุติโหธมานาอิทัง
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ลงกลุ่มให้หน่อยนะครับ
ปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณังนวนาทิสัง
หนึ่งร้อยแปดปีนะครับหลวงปู่คีบ
ติเกภวะสมัยเตเหนะพิชาเวรุอิทันทานิ
เสียดะสวัสดีครับเสียดะ
รายกายังปฏิโออิทัมปิสังเอรัตนังปณิตังเอ
มีเหรียญแจกด้วยนะครับชาวบ้านเยอะมาก
ติโหตุ
นี่ครับ
เวตังจะ
พี่ณัฐรัตน์สวัสดีครับ
โลกาสเมมานะ สัมภวะเยอปริมาณังอุ
ทั้งหมดประมาณสี่รุ่นห้ารุ่นครับ
ทังอโธ
หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้ารุ่นนะครับ
จะติ ย จะสัมมาทังอเวรังอสปาตังเตตังจรังนิสิโนวาสยาโนวายาวตัสเวกตเมโทเอ
พี่สำราญสวัสดีครับ
ตังสติอธิ
ใครเล่นสายขุนแผนจากพ่อพัดมาก็
ขยมังมะเม ตังเวหะ
น่าจะพอทราบดีอยู่แล้วนะครับ
รังอิต มา เตเตจะอนุปกัมมเส
เสี่ยแบงค์สวัสดีครับเสี่ยแบงค์
ระวาตาสเน
นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปว่าไปดูหลวงปู่
นะ ปันโน